สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางลูกค้าบริษัทหนึ่งนะฮะ มีผู้บริหารท่านหนึ่งก็มาขอคำปรึกษาว่าเจอสถานการณ์บางอย่างในการบริหารจัดการลูกน้อง ซึ่งเรื่องราวก็คือเป็นลักษณะดังนี้นะครับ พอดีผู้บริหารท่านนี้เขามีลูกน้องก็คือมีพนักงานนะสองคนที่เข้ามาพร้อมกัน คนหนึ่งมีอายุมากกว่าอีกคนหนึ่งนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าสักปีกว่าๆนะฮะ ก็แต่ว่าถือว่าเป็นพนักงานใหม่เหมือนกันนะฮะ เพิ่งเข้ามาเรียนรู้งานเหมือนกัน ทำงานยังไม่ได้เหมือนกันนะครับ กำลังฝึกกำลังเรียนรู้ พอทำงานไปสักพักหนึ่งครับ ท่านผู้บริหารท่านนี้เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าคนที่มีอายุงานมากกว่าหนึ่งปีนั่นนะฮะ ก็เริ่มที่จะวางตัวแปลกๆไปสักเล็กน้อย ทำเสมือนกับว่า ท่านเนี้ยตัวเองอ่ะเป็นหัวหน้าของเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่า แล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ เช่น เช่นนะพอดีแกเล่าให้ฟังว่าเวลาแกแบ่งงานนะฮะ มอบหมายงานลงไปว่าให้ใครทำอะไรเนี่ยนะฮะ พอหลังจากที่มอบหมายเสร็จแยกย้ายเรียบร้อย คนที่เป็นพนักงานที่อายุมากกว่า ก็เดินเข้าไปบอกไอ้น้องคนนั้นนะครับ ที่อายุน้อยกว่าที่ทำงานเริ่มทำงานพร้อมกันสองคนเนี้ย บอกว่าเนี่ย อันเนี้ย ให้คุณทำนะ แล้วเดี๋ยวยังไงพี่จะช่วยตรวจให้ละกัน เธอเอาไปทำ เอากลับไปทำทั้งหมดเลย แต่เดี๋ยวไม่เป็นไร พี่จะช่วยดูให้ คือเหมือนกับ เขาทำตัวเป็นหัวหน้า แล้วก็เอางานที่หัวหน้าสั่งไปสั่งให้กับเพื่อนร่วมงานอีกทีหนึ่ง นะ ไม่แค่นั้นนะครับ พอน้องอีกคนยอมทำให้เนี่ยฮะ ตัวคนที่เป็นพี่ก็เอาผลงานไปโชว์เจ้านายหน้าตาเฉยเลย โดยโอ้อวดว่าเนี่ยคือผลงานของตนเอง ผมก็ถามว่าแล้วผู้บริหาร <laughs> ท่านรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าคนคนนี้ไม่ได้ทำเอง เขาบอกแค่อ่านก็รู้แล้ว ดูลักษณะการทำงานก็รู้แล้วว่าคือแกให้ทั้งสองคนเนี่ยเข้ามานำเสนองานที่ทำนะครับ ก็คือสรุปรวบรวมมา คือ ท่านผู้ฟังน่าจะพอคุ้นเคยดีนะฮะ ถ้าใครที่ลงมือคิดลงมือทำ แล้วหัวหน้าสอบถามลึกลงไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าเขาตอบได้เนาะ แต่ผู้บริหารท่านนี้ก็เล่าให้ฟังว่าผมอะถามรายละเอียดลงไปเลยนะ ในงานที่คนพี่เนี่ยเข้ามานำเสนอแล้วก็มาเล่าให้ฟังพร้อมกับโชว์ว่าเนี่ยเขาทำได้แบบโดยใช้เวลาเยอะมาก ไม่ได้อด เอ่อ ไม่อดหลับอดนอนทำมาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เอามาส่ง แกก็ถามไปในเชิงของรายละเอียดของงานนะฮะ ซึ่งปรากฏว่าตอบไม่ได้ แล้วบางครั้งก็ตอบผิดเยอะทีเดียว แต่ตัวหัวหน้าเองเขาก็เก็บเงียบนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไรออกไป ก็คือทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าจริงๆลึกๆแล้วเขาก็รู้ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวยังไงดีกับลักษณะแบบนี้ ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นหัวหน้า แต่กลับกลายเป็นว่าอีกคนนึงอายุมากกว่าชอบทำตัวกร่างสั่งงานควบคุมงานน้อง แล้วก็ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นงานของตัวเองเลยนะฮะ พอถึงเวลาถ้าสมมุติว่าน้องคนนี้มาเอางานที่สั่งมาส่งให้ ก็กลายเป็นว่าถ้าทำไม่ดีพอก็ด่าน้องคนนี้ด้วย ทั้งๆที่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน แล้วก็อายุมากกว่าแค่นั้นเอง ท่านฟังเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ถ้าเจออย่างนี้แล้วเราควรจะทำยังไง เมื่อวานท่านผู้บริหารก็ถามตรงๆนะว่า เอ๊ะ เราควรจะทำยังไงดี ในมุมผมก็คือเราต้องมอบหมายให้ชัดไปเลย แล้วก็บอกว่าใครรับผิดชอบเอาตรงไหนตรงๆ งานไหนให้ช่วยกันทำ งานไหนให้แยกกันทำนะครับ แล้วก็คอยติดตาม อันนี้ที่สำคัญคือต้องคอยติดตามถามความคืบหน้าเป็นระยะระยะ แล้วก็ดูว่ามีประเด็นที่ข้อสงสัยอะไรเนี่ย ถ้าหัวหน้าสงสัยก็ถามไปตรงๆนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าใครทำ แล้วถ้าเราจับได้ ผมก็บอกกับผู้บริหารท่านนั้นไปนะว่า ถ้าผู้บริหารจับไตได้แบบเนี้ย ต้องคุยเขาตรงๆนะ ต้องเรียกเขามาคุยเลยว่าเนี่ย ผมรู้นะว่าคุณอ่ะเอางานนี้ที่ผมมอบหมายให้คุณเนี่ยไปให้น้องคนนั้นเขาทำมาให้ เพราะอะไร เพราะว่าผมถามอะไรคุณก็ตอบไม่ได้ รายละเอียดลงไปก็ลงลึกไม่ได้ เท่ากับที่คนที่เขาทำมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้ทำเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้เราก็คุยตรงๆ เป็นการเตือนด้วยซ้ำไปว่าเรารู้นะ อย่าเอามาแบบ อย่าเล่นอย่างนี้กับเขานะครับ ดังนั้นถ้าเป็นเคสอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย ผมว่าหัวหน้างานคงต้อง ใจแข็งนิดนึงนะฮะ เรียกว่าตัดสินใจแล้วก็มี มาตรการชัดเจนที่จะทำให้พนักงานแต่ละคนรู้ว่าหน้าที่ของเขาคืออะไรนะครับ ผมก็เลยบอกเขาว่างั้นก็เอา ทั้งสามคนเนี่ยก็คือท่านเองในฐานะหัวหน้า แล้วก็เอาคนพี่คนน้องมานั่งคุยกันให้เคลียร์กันไปเลย ว่าใครทำหน้าที่อะไร ใครรับผิดชอบอะไรเอาให้ชัด โครงการนี้ใครทำ โครงการนั้นใครทำ แล้วก็บอกกับน้องไปเลย ถ้า พี่คนนี้เขาเอางานมาให้คุณทำ คุณต้องมาบอกผมนะ เพราะว่านี่เราแบ่งแยกแบ่งจัดสรรปันส่วนเรื่องของงานกันไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นต้องต่างคนต่างทำยกเว้นว่ามีประเด็นตรงไหนที่จะต้องให้ช่วยกัน ผมก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวเราสามคนมาช่วยกันประชุมแล้วก็หาทางออกกันดีกว่า มันต้องเคลียร์กันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าเราทราบต่อไปอีกแล้วว่าน้องพี่คนคนพี่เนี่ยก็ยังไม่เลิกพฤติกรรมแบบนี้ มันก็ต้องเอาไปเชื่อมโยงกับเรื่องของผลงานแล้วล่ะฮะ ว่าผลงานเขาไม่ใช่ของเขา เพราะฉะนั้นความดีความชอบที่เขาส่งมาแล้วไปใช้น้องอีกคนหนึ่งทำ ความดีตรงนี้ต้องเป็นของอีกคนหนึ่งนะนั่นแปลว่าเขาไม่มีผลงานนะครับ เคสนี้ก็ต้องคุยต้อง feedback เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำคือให้เอาแนวคิดของ performance management นะครับ เข้ามาใช้โดยที่อาจจะมีการคุยกันเป็นส่วนตัว feedback กันเป็นระยะ ผมก็แจ้งผู้บริหารท่านนี้ไปว่าถ้าจะเอากันจริงๆนะ ก็คือต้องทุกสัปดาห์ประมาณช่วงวันศุกร์เนี่ย เรียกพนักงานแต่ละคนมาคุยเลย ว่าคืบหน้าเป็นไงบ้างที่สั่งไปเป็นยังไงไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยซิถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ได้ทำเองเขาจะตอบไม่ได้อยู่แล้วภายในสัปดาห์นั้นหรือบางทีเราอาจจะเป็นลักษณะ สุ่ม surprise check เลยก็ได้เอาเป็นไงบ้างวันนี้ไหนคุณมาเล่าให้ผมฟังหน่อยงานที่ทำเป็นยังไงถ้าเขาแอบไปใช้งานกันเองเนี่ยผมว่าคนที่ใช้งานก็คงจะตอบลำบากหรือไม่ก็ต้องใช้เวลาในการทบทวนซึ่งไม่ทันแน่นอนดังนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดที่สามารถทำให้ คนที่เป็นคนพี่อะครับเลิกพฤติกรรมแบบนั้นไปได้ซึ่งก็แกก็บอกว่าแกจะไปลองทำดูแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าความคืบหน้าให้ฟังเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านเองถ้าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ท่านต้องแบ่งให้ดีนะฮะเพราะผม มั่นใจว่ามันมีพนักงานแบบนี้เยอะเยอะคือลักษณะที่ว่าทำตัวเป็นพี่อายุมากกว่าก็เลยสมมุติตัวเองว่าฉันคือหัวหน้าพวกเธอนะทั้งๆที่ตำแหน่งก็เท่ากันเนี่ยถ้าจะเป็นแบบนี้ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้จริงๆในฐานะที่ท่านเป็นผู้จัดการเหตุการณ์มันจะไม่ได้ดีขึ้นนะครับตัวพนักงานเองถ้าคนไหนกลัวเขาก็จะยอมพี่คนนี้ซึ่งมันก็ผิดหลักการบังคับบัญชาในบริษัททันทีแต่ถ้าคนไหนไม่กลัวแล้วก็ยังสามารถที่จะเอาชนะได้ด้วยถกเถียงได้ด้วยมันก็จะกลายเป็นปัญหาความขัดแย้งในทีมของท่านขึ้นมาได้ดังนั้นก็ต้องระวังฮะทั้งขึ้นทั้งร่องมันมีประเด็นหมดเพราะฉะนั้นในฐานะที่ท่านเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารก็ต้องเข้าไปคลุกวงในเข้าไป take action กับเหตุการณ์แบบนี้ให้มันชัดเจนไปเลยนะครับฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ